สองเดือนผมได้กี่ใบ เป็นใบนิดนึง เป็นใบที่สองด่างแบบ อ่า คนเขาชอบกระจายกันอย่างนี้ นี่ใบที่สี่นี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ใบกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะมาอัปเดตจากคลิปคราวที่แล้วที่ผมซื้อข้อของอัลโบ้นะครับ ที่เขาชำมาให้ที่เป็นแค่ข้อข้อเดียวอย่างเงี้ยครับ ที่ซื้อมาทั้งหมดสามข้อด้วยกัน วันนี้น้องเขาออกใบใหม่แล้วก็เลยอยากเอามาให้ดูกันมาให้อัปเดตว่าระยะเวลาประมาณสักเดือนครึ่งมั้งว่ามันออกมาได้ประมาณกี่ใบแล้วก็อย่างที่บอกออกมาแล้วมันได้ด่างเหมือนอย่างไอ้เจ้าใบต้นแม่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเอามาอัปเดตให้ดูกันอ้อแล้วก็แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูต้นแม่ของน้องพระแพงจากคลิปคราวที่แล้วนะครับ ผมให้ดูก่อนว่าหลังจากที่ผมตัดขยายอ่ะมันมีผลยังไงบ้างนะครับอ่ะมาเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนให้อัปเดตนะครับ อันนี้น้องพระแพงจากยอดสวยๆ อันนี้เป็นส่วนยอดนะครับที่ยกมา เนื่องจากกระถางมันตกแมวมันชนยอดมันหักก็เลยต้องทำการขยายตัดขยายนะครับ แยกกันใบใหม่ที่เขาออกมาเป็นใบเผือกหมดเลย เห็นไหมครับ เนี่ยออกมาทั้งหมด อันนี้ใบและอันนี้ใบนี้เป็นใบแรกที่ออกมาจากตาใหม่นะครับ อืม มีเขียวตรงกลางนิดนึง พอเห็นไหมตรงนี้ ตอนนั้นน่ะ ผมก็เลยเก็บไว้รอลุ้นว่าใบใหม่มันจะเขียวกว่านี้ไหม อันนี้ใบสองครับ ขาวล้วนเลย เป็นใบเผือกพวกนี้ และอันนี้ครับ ใบล่าสุด ใบที่สาม ยังไม่กลางนะ ก็เนี่ย ผมกางให้ดู เผือกเหมือนกันหมดเลย ยอดนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์แล้ว เดี๋ยว ก็คงต้องตัดทิ้งนะครับ ไปไล่ตากันใหม่ ตัดไปแล้วก็รอลุ้นว่าอันใหม่ที่ออกจะมีส่วนเขียวไหม เพราะสามยอดเนี่ยใบมันครบ ผมให้โอกาสมานานแล้ว คิดว่ายังไงก็คงไม่กลับมาเขียวแล้วล่ะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดทิ้งเลย อืม ตัดกันเห็นเห็น ถามว่าเสียดายไหม เสียดายนะครับ สามใบเนี่ยใช้เวลา สองสาม เดือนเลยล่ะ อืม แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยผมฝังไปลึกขนาดไหน ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่จะไล่ตาได้อีกทั้งหมดกี่ครั้ง เท่าที่เห็นนะครับ ผมยังมีโอกาสได้อีก ข้อนี้แน่ๆ ข้อนี้ที่เพิ่งตัดไปนะครับ อันนี้ที่เพิ่งตัดไปเห็นไหม อืม อันนี้เลยเพิ่งตัดไป เดี๋ยวเราจะมาลุ้นข้อตรงนี้กัน ว่าออกมาแล้วจะได้เป็นส่วนที่มันด่างกับเขียวหรือเปล่า ไม่อยากได้ใบเขียวล้วนนะครับ อืม เราต้องลุ้นว่าตาใหม่ที่จะขึ้นแถวๆเนี้ย ไม่รู้จะขึ้นฝั่งไหนนะครับ อืม ว่ามันจะออกมาตรงกลางไหม ถ้าตรงกลางเดี๋ยวเราก็มาลุ้นฮาฟกัน โอเค อันนี้คือยอดเรียบร้อยอ่ะ อืม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูส่วนที่เป็นครึ่งล่างของพระแพง อันนี้ครึ่งล่างครับ เออไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่ะ อันนี้ดีขึ้น ก็อันนี้ครึ่งล่างของพระแพงนะครับ อ๋อสำหรับคนที่เพิ่งมาดูใหม่ผมเรียกอัลโบ้ต้นแรกของผมเนี่ย ผมเรียกมันว่าพระแพงนะครับ เพราะว่าต้นแรกผมซื้อมาผมรู้สึกว่าราคามันก็แรงเหมือนกัน ปกติเขาจะให้ใบฮาฟที่ดีมากเลย แต่ผมตัดขยายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ มันก็เลยตอนเนี้ยสภาพก็เลยเป็นประมาณอย่างนี้ ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วกันเนาะ ซื้อมาก็ต้องมีการขยาย เสียดายก็เสียดายแหละ อันนี้คือใบเก่านะครับ ตอนที่มันอยู่ตอนแรกเลยนะครับ อันนี้สามอันนี้จะเป็นใบใหม่ที่เกิดเพิ่งเกิดขึ้นมา อืม เดี๋ยวผมใช้กล้องเล็กช่วย จากคราวที่แล้วนะครับ จากคลิปคราวที่แล้ว ที่ผมบอกที่เราตัดตาตรงนี้ทิ้งไปนะครับ เหมือนกับยอดเมื่อกี้แหละที่ผมตัดไป เดี๋ยวมันจะคล้ายๆเป็นอย่างนี้แผลจะแห้งไปแล้วมันจะขึ้น กิ่งใหม่ออกมานะครับ ที่ข้อต่อไป อ่ะ อันเนี้ยมันก็ขึ้นมานะครับ อันนี้ข้อใหม่ไล่ขึ้นมา อ่ะ ให้ดู อันนี้ใบแรก โห ออกมาตอนแรกเขียวอย่างนี้ ผมก็บอก อ่ะ โอเค ติดด่างมานิดนึง อืม ก็โอเค ก็ยังไม่เป็นไร พอใบสองมาเนี่ย ดีใจเลยนะ เห็นไหม สำหรับคนลุ้นฮาฟอย่างเงี้ย เนี่ยก็เกือบฮาฟแล้ว มีติดตรงนี้นิดนึง ก็โอเค แต่พอออกใบที่สามมาดูสิครับ เขียวอือเลย เขียวหมดเลย เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า เออ ใบที่สี่อ่ะ จะมีส่วนด่างไหม ถ้าใบที่สี่ยังไม่ด่าง ก็เดี๋ยวผมจะให้โอกาสจนถึงใบที่ห้านะครับ ถ้าเกิดคิดว่าเขียวสักสองใบติดอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะตัดทิ้งหรือเปล่า หรือผมอาจจะเลี้ยงแล้วก็ยกยอด ส่วนเขียวเนี่ย เห็นเขาบอกกันนะว่า ถ้าต้นที่มันด่างแล้วอ่ะ ยังมีโอกาสที่ใบใหม่ๆจะออกมายังพอมีด่างได้ ก็จะเก็บไว้ลุ้นนะครับ อืม แต่ตัวเนี้ยใบเผือกเนี่ยที่ผมตัดทิ้งเลยเพราะว่าอะไร โอกาสที่จะกลับมาเขียวอ่ะมันค่อนข้างจะยาก แล้วก็ใบเขาค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ เห็นไหม โดนน้ำฝนนิดนึง โดนแดดแรงนิดนึง ใบก็จะค่อนข้างไปแล้ว เลี้ยงให้เขาแข็งแรงอ่ะยาก เพราะว่าใบพวกนี้เขาจะสังเคราะห์แสงไม่ได้แล้ว เพราะเขาไม่มีคลอโรฟิลเลยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจตัดทิ้งดีกว่า ให้เขาเอาสารอาหารไปเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับ ไม่ต้องเอามาเสียประโยชน์กับพวกเนี้ย คือลุ้นยากนะครับ โอเค อันนี้อัปเดตต้นแรกของผมเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสามข้อที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ อ่ะ มาดู อันนี้ตอนแรก อ่ะ ที่ให้ดู จากของเดิมที่เขามีอยู่แค่ที่เป็นแบบวางข้อมานะครับ อันนี้เป็นใบใหม่ออกมา ใบได้ประมาณอย่างนี้ ชัดไหม อืม ใบได้ประมาณนี้นะครับ ก็ โอเค กระจายใช้ได้เลยแหละครับ อันนี้ใบจากใบหลักของเขา ที่ซื้อมาเป็นอย่างนี้นะครับ กระจายก็ก็ก็ค่อนข้างดีนะครับ ใบใหม่มาใช้ได้ใช้ได้ โอเค นี่ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งนะครับ จากข้อที่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ ตรงที่มันเป็นแค่กิ่งตาเขาขึ้นมาใหม่เนี่ย ใช้เวลาเดือนครึ่งได้หนึ่งใบ นะครับ เดี๋ยวดูรากกัน ทะลุยังอ่ะ รากทะลุแล้วนะครับ เรียกว่าเดินดี อืม เดี๋ยวผมก็คง เก็บไว้อยู่อย่างนี้ก่อน นะครับ เพราะว่าใบเขายังไม่เยอะ ถ้าเกิดใบเยอะรากเขาทะลุเยอะๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้ผมว่า อันนี้ยังโอเคอยู่ โอเค กลับเข้าถุงเหมือนเดิม รอจนกว่าจะมีสักสองสามใบอะครับ อืม อันนี้ต้นที่สอง นะครับ จากของเดิมที่เป็นวางข้อเหมือนกัน อันเดียว ได้ออกมาหนึ่งใบเหมือนกัน เดือนครึ่ง ซื้อมา ซื้อมาพร้อมกันเลยนะครับ ค่อนข้างเหมือนใบแม่เหมือนกันเนาะ นี่ ใบแม่ก็จะ ด่างประมาณนี้ จะด่างฝั่งหนึ่งเยอะหน่อย ใบลูก ค่อนข้างเหมือนเลย นะ ด่างอาจจะไม่กระจายมากนะครับ เป็นปื้นๆสองฝั่ง แต่จริงๆผมชอบแบบนี้มากกว่า ผมไม่ชอบแบบกระจาย ผมชอบแบบ ขาวเป็นแถบๆอะ ผมไม่ชอบกระจายแบบเป็นจุดๆ อย่างเงี้ย ผมถูกใจ กระถางนี้ยังไม่มีรากทะลุข้างนอกเนาะ แสดงว่า รากอาจจะยังเดินมาไม่ถึง อืม แต่ก็ จับ ก็ตึงละ แสดงว่ารากก็ค่อนข้างใช้ได้ละ เดี๋ยวผมใส่ปุ๋ยเพิ่ม แล้วก็เอาเข้าถุงเหมือนเดิมเนาะ อืม ใช้ออสโมโคสครับ โรยหน้าไปนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวผมจะรดน้ำเพิ่มนิดนึง แล้วก็ใส่เข้าถุงเนาะ มาที่ต้นสุดท้ายกันนะครับ ต้นนี้ผมซื้อมาก่อนสองต้นเมื่อกี้ประมาณสัก สิบห้าวัน นะครับ ก็จริงๆกระถางนี้ก็น่าจะประมาณสองเดือนครึ่ง แต่ต้นนี้จะโตสุดผมเปลี่ยน ตะกร้าละหนึ่งครั้ง สาเหตุที่ผมใส่ตะกร้านะครับ บางคนใส่ถุงธรรมดาคือ บางทีอ่ะ ใบมันไปโดนพวกถุงแล้วมันมีน้ำค้างคาไว้อย่างเงี้ย ใบบางทีพอโดนแดดอย่างเงี้ยมันโดน น้ำด้วย ใบมันจะเกิดอาการไหม้อะครับ ผมก็เลยจะเอาใส่ไว้ในตะกร้าเหมือนให้เหมือนให้ตะกร้ามัน กัน ไม่ให้ใบมันโดนโดนถุงโดยตรงนะครับ อืม จะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้ต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนกระถางไปด้วย ต้นนี้ตอนที่เพิ่งมาก็มีแค่ใบเดียวเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นใบหลัก อ่ะ อันนี้เป็นใบหลักของเขาอ่ะ ต้นนี้โตไวสุดเลย สองเดือน อ่ะ เดี๋ยวผม ให้ดู อืม ต้นนี้รากเดินดีมากเลยครับ อันนี้รากใหม่ด้วย อันนี้ผมเอาลงดินไปแล้ว นะครับ ตอนแรกมันลอยๆเลย ผมก็เลย แล้วกระถางเขาเล็กหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนไป อันนี้รากเดิม รากแรกเขาเลย ตรงนี้รากแรกเขาครับ อันนี้รากสอง อันนี้รากสาม ถ้าดูสังเกตดีๆ ถ้าเห็นนะครับ จะเป็นขนขาวๆเลยแสดงว่าสุขภาพดีมาก อันนี้ นะครับ ดูสองเดือนผมได้กี่ใบ อันนี้จริงๆเป็นใบแรก เห็นไหม ใบนี้ครับ เนี่ยที่ออกมา เป็นใบนิดหนึ่ง อืม ตอนที่มาก็เป็นแบบที่มันแทงตาขึ้นมานิดเดียวเอง อันนี้ใบที่หนึ่งนะครับ เล็กมาก อันนี้ เป็นใบที่สอง ด่างแบบ อ่า กระจายดีเลยล่ะ อันนี้ อืม เป็นลายปื้นๆอย่างนี้ชอบครับ ส่วนใบที่สาม ครับ โอ้ อันนี้กระจายไปหน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะ อันนี้คนเขาชอบกระจายกันอย่างนี้ อืม นี่ใบที่สี่นี่ ด่างทุกใบ อันนี้ด่างกระจายสวยด้วย ต้นนี้โอเคเลย นะครับ ต้นนี้รากยังไงก็ไม่ทะลุเพราะผมเพิ่งเปลี่ยนกระถางไปนะครับ ดูว่าใช้ดินอะไรปลูก อันนี้ให้ดูก่อน กระถางเดิมเนี่ยเขาใช้เป็นขุยมะพร้าวล้วนๆเลยนะครับ เป็นขุยมะพร้าวล้วนๆเลย นี่ เขาก็โตดี อ่า แต่พอเอามาเลี้ยงที่ผมแล้ว ผมตอนนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมา ผม ลองดินสูตรผสมจากของเดิมที่ผมใช้ดินผสมกับ กาบมะพร้าวสับอย่างเดียว ตอนนี้ผมเริ่มเพิ่มไอ้พวกดินภูเขาไฟไปด้วย ดินภูเขาไฟเพอร์ไลท์พวกนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้ดินมันโปร่งขึ้น ทำให้ดินมันไม่แน่น แล้วรากเขาเดินไว นะครับ หินภูเขาไฟมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดู หินภูเขาไฟก็จะ เป็นตัวที่เป็นสีเทาๆอะครับ อันนี้เป็นหินภูเขาไฟเนาะ ส่วนสีขาวเป็นเพอร์ไลท์ อันนี้ผมผสมไว้ อันนี้ในนี้มันจะมีผสมพวก เวอร์มิคูไลท์ด้วย นะครับ ก็จะผสมเยอะหน่อย อันนี้ผมผสมเอาไว้ใช้ปลูกพวกกระบองเพชรนะครับ สำหรับคนเลี้ยงพวกแคคตัสมา ของพวกเนี้ยจะมีอยู่แล้ว ผมก็เอามาผสม mix กัน นะครับ ก็ผมว่ารากเขาเดินดีกว่าดินผสมกับมะพร้าวธรรมดา ก็สลับเซตใหม่ผมก็จะเริ่มใช้ดินเป็นพวกนี้แล้ว นะครับ เดินเดินไวรากไม่เน่านะครับ ก็ไหนๆมาแล้ววันนี้ กระบองเพชร ผมออกดอกเยอะเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวหน่อยตรงนี้ส่วนของกระบองเพชรนะครับผมก็ปลูกรวมๆกัน ก็มีอะไรแปลกๆมั่งก็ อันนี้ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็น ดอกชินโชวะนะครับอืม อันนี้ดอกแดงปกติแอสโซไฟตัมเขาจะดอกดอกเหลืองกัน นี่ก็ดอกแดงมากๆอันนี้แดงสดเลยเนี่ยปกติแอสโตไฟตัมธรรมดาเขาจะดอกเหลืองเป็นสีแบบนี้กันนะครับ อืมมีแดงสองอันพิเศษหน่อย อันนี้สีเป็นแบบโอรส นิดนึงนะครับ อ่า มาดูอันนี้ อันนี้ซุกไว้ด้านล่างเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน โหอันนี้ดอกเยอะมากเลยวันนี้ขึ้นมาตกใจเลย อืมตัวนี้ สำหรับคนไม่ได้เลี้ยงกระบองเพชรก็ตัวนี้จะเป็นแอสโตเฟตัมนะครับ เอ่อตัวนี้ขึ้นกราฟมันก็เลยจะโตเร็วเป็นพิเศษ ดอกมันก็เลยออกเยอะนะครับเนี่ยออกตามหน่อๆพวกเนี้ย พวกนี้เลย อืมตัวนี้ก็พิเศษ สีพวกนี้มันไม่ใช่สีธรรมดาของสีแอสโตไฟตัมนะครับปกติจะสีเหลือง ต้นนี้ก็จะเป็นแบบภูแทรกนิดนึงนะครับ อืม ผสมเกสรสนุกเลยวันนี้ มีอะไรอีก วันนี้มีอะไรอีก ก็มีพวกไมเลโอสติกมาครับ ไมเลโอสติกมาบานเยอะหน่อยจับผสมกันเรียบร้อยหมดละ อืมอันนี้ได้เลนเซมา อันนี้ตัวด่าง อ่า ไม้ด่างคงจะรู้จักกันเนาะอันนี้ก็เป็นกระบองเพชรด่าง ใหญ่หน่อยอันนี้ไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับถ้าเทียบกับมือ โอเค แวะให้ดูเท่านี้เนาะ โอเคคลิปสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเอามาอัปเดตให้ดูเฉยๆ นะครับพอดูจาก ยอดวิวของคลิปคราวที่แล้วคิดว่าเพื่อนๆคงจะสนใจว่าหลังจากนั้นผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วมัน ต้นเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็เลยเอามาอัปเดตให้ดูกัน ก็ วันที่อัดวันนี้ก็คือวันที่สองพฤษภานะครับ ราคา monstera วางข้ออะไรเงี้ยเข้าไปเช็คล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็น ขึ้นไปกันอยู่ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน นะครับ เห็นไป หกพัน เจ็ดพัน เนาะ เออ หกพัน เจ็ดพัน ใช่ผมเห็นอยู่ราคาประมาณนั้น นี่คือราคาที่แบบ ประมูลกันนะครับอยู่กันที่ หกพัน เจ็ดพัน สามใบเห็นกันอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ลายสวยๆหน่อย สองหมื่น กว่าๆกันนะครับ ก็ เทียบราคาขึ้นขึ้นไปอีกนิดนึงจากตอนที่ผมซื้อมาตอนที่ซื้อมาได้ราคาแบบ ห้าพัน หกพัน ราคาเหมือนจะ กระเถิบขึ้นมาอีกแล้ว ราคายังไม่หยุดเลยนะครับไม่รู้ว่าไม้ใบมันจะไปสุดกันตรงไหนโอเคขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ